โรคซึมเศร้ารักษาอย่างไร วิธีที่ช่วยให้คุณมีความสุขได้อีกครั้ง รู้ไหมคะว่าโรคซึมเศร้าสามารถรักษาได้ และมีหลายวิธีที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงวิธีการรักษาโรคซึมเศร้าค่ะ 1. การใช้ยา ยารักษาโรคซึมเศร้าเป็นตัวช่วยแรก ๆ ที่หมอมักจะแนะนำค่ะ เนื่องจากสามารถช่วยปรับสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทำให้อาการซึมเศร้าบรรเทาลง และช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ 2. จิตบำบัด จิตบำบัดก็มีหลายวิธีด้วยกัน เช่น การปรับความคิดและพฤติกรรมหรือเรียกว่า CBT ที่ช่วยปรับความคิดลบให้กลายเป็นความคิดในเชิงบวกได้ค่ะ หรือจิตบำบัดแบบซาเทีย ที่เน้นการช่วยให้เข้าใจตัวเองและผู้อื่นในเชิงบวกมากขึ้น สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงในตนเองและความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นได้ หรือการบำบัดที่เน้นการเจริญสติ 3. การรักษาวิธีอื่น ๆ ในกรณีที่การรักษาแบบอื่นไม่ได้ผล ก็จะมีวิธีที่เรียกว่า ECT ซึ่งเป็นการใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นสมองค่ะ หรืออีกวิธีก็คือ TMS ก็เป็นการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการกระตุ้นสมองค่ะ ซึ่งทุกวิธีการรักษามีเป้าหมายเพื่อช่วยให้คุณกลับมามีความสุขในชีวิต และจัดการกับความเครียดหรือปัญหาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวกำลังเผชิญกับโรคซึมเศร้า อย่าปล่อยให้เป็นนานนะคะ ขอเพียงคุณเปิดใจความช่วยเหลือมีอยู่เสมอค่ะ